วันนี้จะพาทุกคนมาดูอะไร นี่ค่ะ รู้หรือไม่ว่านี่คือรังนกนะคะ จริงก่อนหน้านั้นเขาเคยมาสร้างไว้ก่อนแล้วอะค่ะ แล้วโดนลม โดนพายุนะคะ แล้วเขาก็หลุดลงไปเลยค่ะ ร่วงลงไปเลย แต่ตัวนกไม่อยู่นะ แล้วนกที่เขามาสร้างรังไว้เนี่ย เขาก็จะร้องหาบ้านเขาอะค่ะ แล้วไม่กี่วันนะ แล้วเขาก็มาสร้างใหม่ นี่ไง บินมาแล้ว ตัวเขาก็จะเป็นตัวเล็กๆอะค่ะ ปากเขาก็จะแหลมๆ ท้องจะเป็นสีเหลือง บางคนเขาก็จะเรียกว่านกกินปลี ไม่กี่วันมานี้นะคะ จะมีเสียงตัวเล็กๆนะคะ แสดงว่าเข้ามาออกไข่นะคะ แล้วก็มีลูกๆเกิดขึ้นด้วยอะค่ะ พี่ตีก็ลองส่องดูเนาะ ไม่เห็นนะคะ เขาน่าจะตัวเล็กมากอะ แต่ว่า